สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ คลิปนี้ดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ และอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ชาวลัคนาราศีธนู ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัส อยู่ภพที่สามราศีกุมนะครับ ดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีที่เรือนการเงินนะครับ ราหูกับพุธอยู่ภพอริ มฤตยูอยู่ภพปุตตะ อาทิตย์กับศุกร์เล็งลัคนานะครับ และดาวอังคารตกมรณะ ดาวเกตอยู่ภพกัมมะนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยดาวศุกร์จะย้ายครับ ย้ายเข้าสู่ภพมรณะเช่นเดียวกันนะครับ พระจันทร์ครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พระจันทร์อยู่ภพลาภะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เข้าสู่ภพวินาศแล้วเล็งราหูเกิดคลาดอีกแล้วนะครับ แต่คราวนี้เป็นคลาดพระจันทร์เฉยๆนะครับ และพอวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยพระจันทร์ทับลักษณ์แล้วพระจันทร์เพ็ญด้วยเต็มดวงเนี่ยจันทร์อยู่ตรงข้ามกับพระอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าพระจันทร์เต็มดวงจันทร์เพ็ญวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนก็ตรงกับขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดแรกนะครับ ปีนี้เป็นปีอธิกมาสฉะนั้นเลยมีเดือนแปด สองหนนะครับ ก็ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดแรก หลังจากนั้นก็จะเป็นแรม สิบห้า ค่ำอ่าโทษทีแรมก็จะเป็นข้างแรมเข้าไปจนถึงอ่าสิบ สิบห้า ค่ำแล้วก็จะขึ้นสิบ ขึ้นหนึ่งค่ำ เดือนแปดหลังอ่านะครับ จะได้เข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวจะวนไปอยู่เดือนแปดทำไมมาบ่อยจังเพราะปีนี้เดือนแปด สองหนนั่นเอง พระจันทร์เพ็ญในดวงนี้ถือว่าดีมากนะครับ แต่ว่าทับลัคนาเลย สวยงามนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เป็นไง พระจันทร์ไปอยู่ภพกรรมอ่าภพกระดุมพระการเงินเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะ อ่ะ ดวงชะตาดาวประจำตัวดาวพฤหัสยังอยู่รอดปลอดภัยนะ ยังไม่มีอะไรมาวุ่นวายนะครับ ตัวเอง ไปอยู่ในเรือนสหัชชะสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยจะมีเพื่อนใหม่ๆ เรียกว่าจะมีสังคมใหม่ๆ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตานะ แต่ถือว่าดีนะครับ ดาวราหูอยู่ภพอริ อันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นราหูขันธพล เขาเรียกว่าราหูเอาชนะอุปสรรคนะครับ ที่โดดเด่นเลยก็คือนี่ครับ ดาวอาทิตย์นะ เล็งลัคนาเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคนะ ราชาโชคโฉลกเฉลาสมผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะความเจริญรุ่งเรือง เล็งลัคนาและเป็นราชาโชคด้วยนะ แล้ววันที่ ยี่สิบสี่เนี่ยแหมจันทร์เพ็ญแบบนี้นี่มัน ได้ลุ้นเลยนะ ได้อะไรหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับอ่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก่อนเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นช่วงเกิดคราดครับนะเกิดคราดนะราหูกับจันทร์เล็งกันก็เป็นคราดพระจันทร์นะครับก็ให้ระวังในเรื่องของการติดต่อสื่อสารอุปสรรคปัญหาอาจจะมีเกิดขึ้นได้แต่เล็กน้อยครับเพราะว่าถือว่าเป็นคราดเบานะจันทร์เล็งราหูแล้วมันเกิดในเรือนอริในเรือนวินาศด้วยงั้นปัญหาอะไรต่างๆนานาก็จะสามารถแก้ไขให้หมดไปได้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะถือว่าโอเคเลยทีเดียวเนี่ยยี่สิบเอ็ดก็พระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนะถือว่าโอเค ยี่สิบสอง ยี่สิบสามระวังหน่อยนะครับการติดต่อสื่อสารการทำอะไรมันจะมีติดขัดมีปัญหานะก็ใจเย็นๆค่อยๆแก้ไขไปนะครับ พอยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าพระจันทร์เต็มดวง ทับลัคนาเนี่ยมีโชคมีลาภสามารถเสี่ยงโชคในวันนั้นได้นะครับสามารถเสี่ยงโชคในวันนั้นได้คือการเริ่มต้นหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีครับนะถือได้ได้ตำแหน่งที่ค่อนข้าง โอเคเลยทีเดียวนะสำหรับชาวลัคนา ราศี ธนูครับนะใช้ได้ใช้ได้นะครับวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดพระจันทร์อยู่ฤกษ์การเงินแล้วเนี่ยสวยงามนะครับพระจันทร์อยู่ฤกษ์การเงินเลยนะ ดี และดาวเสาร์เขาก็เป็นเกษตรอยู่แล้วนะครับก็เรื่องการเงินก็มีความมั่นคงถาวรทีนี้วันที่ยี่สิบห้าย้อนกลับมานิดหนึ่งครับดาวพระศุกร์เขาย้ายเข้าสู่ภพมรณะลาภมรณะนะก็เรียกว่าเรื่องโชคลาภเนี่ยพระศุกร์อยู่ตรงนี้เป็นราชาโชคนะครับเป็นราชาโชคแต่เผอิญมันเป็นภพมรณะก็ก็อาจจะก็เรียกว่า เอ่อเรื่องของโชคลาภเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะก็เรียกว่ามันอาจจะเบาลงนิดนึงแต่ข้อดีคือเขาไปอยู่กับดาวอังคารครับ ไปอยู่กับดาวอังคาร ซึ่งศุกร์กับอังคารเนี่ยเป็นคู่เรียกว่าเป็นคู่มิตรกันนะแล้วเขาก็เขาเรียกว่า เนี่ยดาวเสาร์อยู่ตรงเนี้ยส่งกระแสถึงดาวศุกร์กับดาวอังคารนะแต่ทีเนี้ยดาวศุกร์กับดาวอังคารเขาสู้นะเขาสู้เพราะว่าเขาเป็นคู่มิตรกันรวมพลังกันสองลุมหนึ่งนะอย่างนิทานชาติเวรนี่เขาเคยบอกไว้นะว่าอังคารนั้นเป็นกบ เสาร์ว่าเป็นงูงูธรรมชาติก็ต้องกินกบใช่ไหมอ่าไอ้ กบเนี่ยเจองูก็ต้องหนีนะกระโดดหนีเข้าไปในโพรงไม้งูก็เลื้อยตามเข้าไปปรากฏว่ามีลูกเทวดาคือดาวศุกร์เนี่ย เขาอยู่เป็นเทวดารักษาต้นไม้เขาเห็น งูจะกินกบก็เป็นการรังแกกันเขาก็เลยช่วยเหลือนะช่วยเหลือไล่งูออกไปนะศุกร์กับเสาร์ก็เลยเป็นเสี้ยนศัตรูกันนั่นเองนะครับจังหวะเขาเรียกว่าแต่ตำแหน่งอย่างนี้ถือว่าก็ใช้ได้ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของ อุบัติเหตุนะ คืออังคารกับเสาร์เห็นไหมงูกินกบฉะนั้นมันก็เป็นลักษณะของการทำร้ายกันเมื่อเป็นทำร้ายกันแต่อย่างน้อยมันมีดาวศุกร์เข้ามาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าบรรเทาเบาบางลงแต่ท่านก็ต้องไม่ประมาทนะครับใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับก็ถือว่าโอเคแหละนะตำแหน่งนี้ยังเขาเรียกว่า มันต้านกันเองนะไปต้านกันเองอย่างนี้ก็ถือว่าทำให้เขาเรียกว่าไอ้สิ่งที่จะเกิดเรื่องร้ายๆเช่นการเดินทางการเสียหายอะไรเงี้ยมันก็บรรเทาเบาบางลงนะครับอย่างเงี้ยถือว่าโอเคเพราะว่าดาวอาทิตย์เองก็ส่งผลดีต่อดวงชะตาอยู่นะอาทิตย์ก็เรียกว่าอ่านั่นละคือโสโลวุฒโธชีโวสุโกเล่าสหัสชตนุพันธุเขาเอาปัตตนิและลาภานะครับถือว่า ในช่วงแรกๆเนี่ยดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ก็เป็นอุดมเกณฑ์นะดีเล็งลัคนานะครับดาวพฤหัสเนี่ย นะนั่นละคือโสโลวุฒโธชีโวเนี่ยสหัสชะตนุเนี่ยถือว่าสหัสชะนั้นดาวประจำตัวยังอยู่ดีแข็งแรงดีนะยังไม่มีปัญหาอะไรนะเรียกว่าชีวิตก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆโดยเฉพาะวันที่ยี่สิบสี่ก็ถือว่าจุดดีเลยนะเพราะว่าพระจันทร์เนี่ยทับลักษณ์เล็งดาวอาทิตย์พระจันทร์เพ็ญนะก็เรียกว่า เสริมดวงทำบุญตักบาตรนะบริจาคทรัพย์บริจาคทานจะโชคดีในเรื่องของการเงินนะจะโชคดีในเรื่องของการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตเนี่ยจะราบรื่นนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบสี่วันพระด้วยนะครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดดีทีเดียวนะพอพ้นไปเนี่ยพระจันทร์เข้าตรงนี้ก็ดีกระตุ้นในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีนะครับก็ ดวงชะตานะครับชาวลัคนาราศี ธนูนะครับก็ถือว่าในเดือนนี้นะครับในสัปดาห์นี้ถือว่าใช้ได้นะครับดาวศุกร์ตกมรณะอย่าไปกลัวนะครับไม่เป็นไรเขาเขาอยู่กับคู่มิตรเขาอยู่กับคู่มิตรนะครับก็ถือว่ามาลดทอนไอ้สิ่งที่เลวร้ายเนี่ยดาวเสาร์เล็งอังคารเนี่ยมันเป็นคู่อุบัติเหตุนะนั้นต้องพอดาวศุกร์เข้ามาเนี่ยก็ต้านทานกันได้นะสองลุมหนึ่งนะพอไหว <laughs> นะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะแต่อย่างน้อยดาวพฤหัสดีไม่ต้องกลัวนะครับยังไงก็ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับระมัดระวังโชคดีเรื่องการเงินยังดีอยู่นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไปนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้อีกครั้งหนึ่งด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ